สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง BG electronic modern นะครับผม วันนี้ ผมจะมาอธิบายนะครับ คุณผู้ชมนะครับเคยสงสัยไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำงานยังไงนะ เนี่ยคุณผู้ชมตัวเนี้ย ลักษณะตัวมันเนี่ยมันเป็นแค่ ก้อนดำๆที่มีรูแล้วก็ให้ลวด สอดร้อยทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ซึ่งเอามิเตอร์วัดแล้วนะมันก็ขึ้นปกติครับเหมือนกับเราจ้ำตรงในทั่วๆไปนะฮะ เคยสงสัยกันไหมครับว่ามันทำหน้าที่อะไรนะฮะมันจำเป็นไหมที่จะต้องเอามาใส่ในวงจรหรือจะต่อตรงแทนตัวมันได้ไหมนะฮะผมวันนี้ผมจะมาอธิบายเอาคำตอบมาให้คุณผู้ชมดูนะฮะ คุณผู้ชมครับตัวเนี้ยมันไม่ใช่ไดโอดนะ ไม่ใช่ไดโอดนะครับถ้าไดโอดมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมลักษณะนี้คือไดโอด นะครับจะวัดขึ้นหนึ่งข้างแล้วก็ไม่ขึ้นหนึ่งข้างนะครับแต่อันนี้ก็คือขึ้นทั้งสองข้างเหมือนจุดจ้ำทั่วไปนะครับคุณผู้ชม แต่ผมจะวัดให้ดูนะครับ ผมจะวัดนะครับผม แทบจะไม่มีความต้านทานเลยคุณผู้ชม นะ แค่2โอห์มนะครับผม วัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกัน3โอห์ม2โอห์มนะครับผมแต่ถ้าเป็นไดโอดเนี่ยจะวัดขึ้นหนึ่งข้างแล้วก็ไม่ขึ้นหนึ่งข้างครับ กลางนี้ด้านนี้วัดไม่ขึ้นนะแต่มาสลับด้านฮะ มันก็จะขึ้นนะครับนี่คือปกติของไดโอดนะครับผม แล้วทีนี้ มันคืออะไรนะครับตัวที่บอกเนี่ยมันคืออะไร เราจะเรียกสั้นๆเลยนะครับมันมีชื่อว่าเฟอร์ไรต์บีทนะครับผมเฟอร์ไรต์บีทก็คือไอ้ก้อนดำๆเนี่ยคุณผู้ชมมันคือแกนเฟอร์ไรต์นะครับผมแกนเฟอร์ไรต์ในที่นี้คืออะไร แกนเฟอร์ไรต์มันจะอยู่ตามหม้อแปลง switching นะครับผมดำๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็มีนะฮะขอบนอกนี้จะเป็นแกนเฟอร์ไรต์จะเป็นเนื้อเฟอร์ไรต์ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับหม้อแปลงเนี่ยมันจะใช้เพื่อการเหนี่ยวนำนะครับจากขดลวดหนึ่งไปยังอีกขดลวดหนึ่งซึ่งใช้แกนเฟอร์ไรต์เป็นตัวสื่อนะครับเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวถ่ายโอนพลังงานนะครับผม เป็นตัวถ่ายโอนพลังงานดังรูปที่ผมขึ้นให้นะ ขดลวดหนึ่งพันกับแกนเฟอร์ไรต์แล้ว ขดลวดอีกหนึ่งด้านพันอีกด้านของแกนเฟอร์ไรต์แกนเดียวกันนะฮะเมื่อเราป้อนความถี่ไปให้ ขดลวดใดขดลวดหนึ่งเนี่ย ขดลวดตรงกันข้ามก็จะมีแรงดันขึ้นมา เป็นการถ่ายโอนพลังงานไฟฟ้านะครับผมนั่นก็คือเรียกว่า หม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลงหรือว่า transformer นะครับผม ตอนนี้ ใช้แกนเฟอร์ไลท์แบบเดียวกันครับ แต่ว่า มันจะมีรูอยู่ตรงกลางแล้วเอา ลวดเนี่ยสอดไปด้านในนะครับผม อันนี้ก็เพื่อ กัน เส้นวงจรบางเส้นนะครับที่ใช้ความถี่ในการวิ่งไปนะครับผม เพื่อกันความถี่อื่นไม่ให้รบกวนนะครับผม บางวงจรในบางเส้นเนี่ยมันจะมีความถี่อย่างเส้นคุณผู้ชมเคยสังเกต พวก MOSFET นะครับหรือว่า IC กำเนิดแรงดันนะครับบางตัวนะเขาจะเอาขากลางเนี่ยขากลางก็จะใส่ แกนเฟอร์ไลท์เข้าไปเพื่อกรองความถี่อีกระดับหนึ่งนะครับผมไม่ให้ความถี่รอบข้างมารบกวนด้วยอาจจะเป็นความถี่มาจากหม้อแปลง switching นี้มารบกวนมันนะครับมารบกวนเส้นตรงนี้นะเขาก็เลยใส่ไว้นะครับเพื่อกรองความถี่นะครับสมมุติว่าดูในตามในภาพนะครับสมมุติว่าความถี่วิ่งมา เป็นความถี่ที่สลับฟันปลายุ่งเหยิงเลยคุณผู้ชมแต่เมื่อมันผ่านจุดเม็ด bead นี้นะครับแกน ferrite bead นี้นะครับมันก็จะลดความถี่มาได้ระดับหนึ่งนะครับ ทำให้การวิ่งของความถี่ ดีขึ้นนะครับผมนี่ก็คือการทำงานของเจ้าตัว เฟอร์ไรต์บีทอย่างที่เราสงสัยกันมานะครับว่า มันมีหน้าที่อะไรเราสามารถต่อตรงได้ไหมได้นะครับสามารถต่อตรงได้นะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อนะครับว่า คนที่ออกแบบเนี่ยเขาต้องมีเหตุผลในการทำขึ้นมาแน่นอนนะครับผมทุกตัว มันก็มีหน้าที่การทำงานที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ทีนี้นะครับผมได้แกะมา1ตัวนะครับ ตัว ferrite bead ตัวนี้นะฮะทีนี้ผมจะทำการแกะให้คุณผู้ชมดูว่าด้านในเนี่ยมันมีอะไรนะ เราจะต้องทำการบีบให้แตกนะคุณผู้ชม แตกละเอียด นะมันก็เป็นลวดธรรมดานะครับที่สอดร้อยเข้าไปนะฮะ แกน ferrite bead แตกแล้วนะฮะผม มันก็มีลักษณะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กนะครับกึ่งกึ่งแม่เหล็กนะครับผม เนี่ยมันก็เป็นลวดธรรมดาคุณผู้ชม ที่เราสามารถวัดความถี่และวัดได้ว่ามัน กี่โอห์มนะ ก็ปกตินะครับ3โอห์ม4โอห์มมันก็คือลวดการต่อตรงธรรมดาอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะทำหน้าที่ช่วยกรองสัญญาณนะครับมันจะอยู่ในวงจรหรือว่าบอร์ดอะไรก็ตามที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการผลิตความถี่สูงๆมีหน้าที่เกี่ยวกับ ผลิตความถี่ switching หม้อแปลงอะไรประมาณนี้หรือในเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยที่จะต้องให้วงจรเนี่ยสามารถผลิตความถี่ จะมีในไอตัวนี้อยู่เยอะมากครับคุณผู้ชม เยอะมากจริงๆนะครับ อย่างเช่นบอร์ดนี้บอร์ดตัวรับดาวเทียมนะครับผม บอร์ดตัวรับดาวเทียมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับเขาจะค่อมลายเดียวกับ ตัวรับสัญญาณจากดาวเทียมนะครับ เพราะว่าการรับสัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องความถี่แล้วทีนี้เขาจะกรองให้มันเป็นความถี่ที่เรียบขึ้นนะครับ ให้วงจรทำงานได้ดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวงจรไหนก็ตามนะครับ ที่ เกี่ยวกับสัญญาณหรือว่าความถี่อะไรมันก็จะมีนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นควบคุมทางด้านของ สาย Data ข้อมูลนะฮะ มันก็จะมีตัวนี้กรองอยู่นะครับผมหรือว่าจะเป็นในทีวีบอร์ด supply นะครับ ก็จะเห็นตัวนี้อยู่เยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ เยอะแยะมากมายนะครับผมมันจะอยู่ใกล้กับพวก กำเนิดความถี่อย่างเช่น ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ MOSFET พวกสามขาพวกเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นบางตัวนะครับ ขากลางหรือว่าขา gate ของมันเนี่ยเขาจะใส่ เฟอร์ไรต์บีดนี้เอาไว้นะครับผมเพื่อ เหตุผลอย่างที่ผมอธิบายมานี่เองนะครับผมว่ามันสามารถที่จะช่วยกรองความถี่แล้วก็กั้นสัญญาณความถี่รบกวนด้วยนี่อย่างเช่นตัวนี้คุณผู้ชมดู ขาสองข้างนะครับ C ตัวนี้นะครับเป็นตัวค่อมลายนะครับ ระหว่างไฟสองฝั่งนะครับ ไม่ให้มัน ช็อตกันหรือว่าให้มันลงกาวนะครับผมเขาก็อยากจะใส่เอาไว้นะ เฟอร์ไรต์บีดตัวนี้นะครับนะครับนี่ก็คือ นะครับนี่ก็คือการทำงานของเจ้า เฟอร์ไรต์บีดนะครับอย่างที่บางคนเขาสงสัยว่ามันมีไว้ทำอะไรนะครับมันจำเป็นไหมที่จะต้องมีนะครับผม คำตอบคือจำเป็นครับแต่ถ้าต่อตรงได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าการทำงานของวงจรอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับบางทีเราสังเกตด้วยตามันไม่รู้หรอกครับคุณผู้ชมแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะมีผลนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เหมือนกับการจ้ำตรงแบบเนี้ยลวดจ้ำตรงแบบเนี้ยคุณผู้ชม มันก็ไม่ต่างอะไรนะฮะลวดที่เราจ้ำตรงแบบนี้เราวัดมันก็ได้ เท่ากันนะเท่ากับที่มิเตอร์ zero อ่ะก็3โอห์ม4โอห์มเหมือนกันนะครับผม แล้วถ้าคำถามมันบอกว่าถ้าขาที่ ไม่เกี่ยวกับความถี่แล้วไปใช้ เฟอร์ไรต์บีดนี้ มาแทนขาพวกนี้ได้ไหมได้ครับคุณผู้ชมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม มันก็แค่ กรองความถี่แล้วก็ ไล่สัญญาณความถี่ที่รบกวนอ่านสืบเนื่องมาจากหม้อแปลง switching ที่อยู่ใกล้ๆตัวมันประมาณนั้นเองนะครับผมโอเคครับนี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Run away.